สวัสดีครับ
จ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบางกะปิ
ใช่ครับ ใช่ครับผม วันนี้เราก็มาสำรวจตลาดอีกวันหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละที่นั้นอ่าของสดของต่างๆมีความแตกต่างกันยังไงวันนี้เราจะซื้อของให้ครบเลย
ใช่ มาดูราคากุ้งราคาหอยราคาปูว่ามันแตกต่างจากตลาดครั้งที่แล้วหรือเปล่านะครับ
ใช่ ครับผมเดี๋ยวตามเราไปดูข้างในดีกว่าตา
ตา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 
ตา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 
ซี ดี เอ็ม ดี เจ Thailand
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy.
ฉี่ ฉี่หาห้องน้ำไม่เจอไม่มีห้องน้ำเลย ดูคนดูคน
Stallion, ain't in no stable, no, you stay on the run. Ain't on the side, you're number one. Yeah, every time I come around, you get it done. Yeah, you.
สวัสดีจ้า
ครับ
รับเจลไหมจ๊ะเขาขายน้องน้องน้อง
เท่าไหร่ครับ มาเลยเหรอครับโอ้ยขอบคุณมากครับ ไม่สนใจเลยอะ
อืม
ว้าวว้าวว้าว สงสัยเขาจะเครียด
สงสารเขานะครับ
วันนี้เราไปซื้อของเสร็จแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังกลับบ้านนะครับแล้วก็
Okay.
วันนี้ฝนตกด้วยเราก็ต้องไปคิดเมนูทำไงว่าเราจะทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราได้อะไรกลับบ้านนะครับ
ต้องบอกต้องบอกเลยว่าตอนเนี้ยเราเรามีไอเดียใหม่แล้วนะครับพี่
ใช่ใช่ใช่
มีมี มีโปรเจกต์ใหม่อ่ะ น่าจะโอ้ยนี่จะไปนี่แค่คิดโปรเจกต์ นี่คิดถึงรถที่จะซื้อตอนนี้นะ คือที่บ้านนี้ไม่ใช่ว่าบ้านนะที่จะซื้อใช้คำว่าคฤหาสน์
ก็อยากจะบอกครับใครที่กำลังท้ออยู่นะครับตอนนี้นะครับกับ เศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ช่วงโรคระบาดอยากให้แบบลองลองลองไปเปิดโลกทัศน์ดูบ้างแล้วเราเราจะมีไอเดียใหม่ๆมาทำไงอย่ามัวแต่แบบเขาเรียกนะอยู่แต่ในที่เล็กๆแล้วเราทำให้เขาเรียกนะโลกทัศน์เราแคบไงลองลองไปดูลองไปอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนรอดไปด้วยกันครับผมลองไปดูบ้างว่าเฮ้ยเขาทำอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนที่เขาลำบากกว่าเรายังมีเยอะเลยลองลองมาดูลองมาดูแล้วเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ
Okay.
แต่อย่าลืมนะครับออกจากบ้านทุกครั้งอย่าลืมนะสวมหน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะ
Okay.
ครับผมนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไว้วางใจนะมันยังไม่หมดนะ
Okay.
ว่าแล้วก็เอาข้างหน่อย
แล้วก็ที่สำคัญนะครับอยากจะบอกว่าใครที่ฝันน่ะอย่าเอาแต่ฝันนะครับลองทำดูลงมือทำดูนะครับทำแล้วล้มอ่าถือว่าเป็นประสบการณ์ถือว่าเป็นการเรียนรู้ล้มบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองนะฮะ
เดี๋ยวก็เจ็บเองครับผม
ใช่ครับผมล้มบ่อยๆเดี๋ยวก็ เราจะเก่งเองนะครับและและที่สำคัญอย่าเอาแต่ฝันถ้าเราเราฝันแล้วเราลองลงมือทำ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้ทำ
ใช่
เพื่อ
Okay.
ทำแล้วประสบความสำเร็จใครจะไปรู้นะครับลองทำดู
อย่าอย่าเอาแต่ฝันนะครับฝันเสร็จต้องไปซื้อด้วยนะครับไม่งั้นคุณไม่ถูกนะครับผม
ใช่ครับผม ครับ ครับผม
นี่ผมเป็นโมโหรัฐบาลมากเลยเลื่อนผมสองสามรอบแล้วเนี่ย ความหวังเดียวของผมมันเนี่ย วันที่สิบหกพฤษภาเนี่ย
ครับ
ผ่าไฟแดงว่าเนี่ย
ไม่ได้มาครับ
อ๋อแล้ว
กลับบ้านดีกว่า
เจอกันที่บ้านดีกว่า
ครับ